โอ้ย พอกันทีกับปัญหาหูฟังพัน ไปดิเข้าไปดิ สาวโทรมา ใส่หูฟังดีกว่า โห โอ้ย พอกันทีกับปัญหาหูฟังพัน พอซื้อไม่ซื้อ จัดมา และนี่ก็คือ TWS i12 ตัวเนี้ยเป็นหูฟังไร้สาย ราคาน่ารักตะมุตะมิ แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท และตัวนี้บีมซื้อมาจาก Shopee เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ในกล่องมีอยู่ สอง ชิ้น ก็คือ หูฟังและสายชาร์จ ซึ่งสายชาร์จก็เป็นหัวเดียวกันกับที่เราใช้ชาร์จตระกูล iOS ซึ่งตลับตัวนี้นะคะ เขาจะมีการชาร์จหูฟังไปในตัว เวลาชาร์จเราก็ชาร์จจากตรงนี้ สามารถใช้กับโทรศัพท์ได้ทุกรุ่น ทั้งระบบ iOS และ Android โดยใช้วิธีการเชื่อมต่อทางบลูทูธ ต้องบอกว่าตัวนี้เขาเจ๋งจริงๆนะคะ พอเปิดฝาตลับออกมาปุ๊บทุกอย่างจะถูกเปิดอัตโนมัติ รวมถึงเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติด้วย วิธีใช้นะคะ อย่างแรกใส่หูฟังก่อน เดี๋ยวบีมจะเชื่อมตัว i12 กับ iPad ของบีมให้ดูนะคะ อย่างแรกเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วกดที่ Bluetooth แล้วก็เปิด Bluetooth ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีตัวที่ชื่อว่า i12 ขึ้นมา เราก็คลิกเพื่อเชื่อมต่อได้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับบีมราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ย คุ้มมากๆ เพราะว่าเราไม่ต้องเสียเวลาแกะสายหูฟังที่มันพันกันอีกแล้ว แถมยังไม่พอเคลื่อนไหวไปไหนก็สะดวก แต่เนื่องจากราคาที่น่ารักขนาดนี้ทำให้เขามีข้อจำกัดอยู่บ้าง นั่นก็คือคุณภาพเสียงที่คุ้มราคา และระยะห่างสำหรับการรับสัญญาณ ก็คือถ้าเราห่างโทรศัพท์ของเราประมาณ สองถึงสาม เมตร สัญญาณก็จะเริ่มขาดหายแล้วนะคะ แต่สำหรับบีมบีมว่าราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเนี่ย คุ้มมากๆแล้ว ได้แค่นี้ก็ถือว่าได้กำไรมหาศาลแล้วนะคะ ก่อนจะจบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Beamerang Channel นะคะ และอย่าลืมลองไปหามาใช้กันละ ตัวนี้บีมว่าโคตรคุ้ม และทุกคนอาจจะติดใจเหมือนบีมก็ได้